5 สเป็นพื้นฐานทำงานอย่างปลอดภัย สร้างมาตรฐานสร้างวินัย SRI ก้าวไกลยั่งยืน สวัสดีค่ะ พบกับคลิปมาตรฐาน EP 17 เรื่องชัวร์ก่อนใช้ภาค 2 เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ครับสำหรับในเรื่องของการ วางป้ายแสดงสถานะนะครับ เรามักจะมีการวางผิดตำแหน่ง เช่น วางในจุดที่เครื่องจักรระบายความร้อนหรือจุดเคลื่อนที่ของเครื่องจักรนะครับ ขอให้มีการตรวจสอบจุดวางให้เหมาะสมนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายแล้วก็ให้เกิดความปลอดภัยนะครับชัวร์ก่อนใช้นะครับ ครับ สำหรับอุปกรณ์ระงับเหตุฉุกเฉินนะครับ ควรเลือกจุดติดตั้งนะครับ ให้เหมาะสมคือเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็เป็นจุดที่มองเห็นได้ชัดนะครับ เพื่อในกรณีที่เราเกิด เหตุฉุกเฉินหรือเกิดเพลิงไหม้เนี่ย พนักงานสามารถเข้าถึงจุดติดตั้งได้ง่ายนะครับชัวร์ก่อนใช้นะครับ ครับในการตรวจสอบ daily check ของเครื่องจักรนะครับ ถ้าเราพบว่าครับ pressure gauge เนี่ยมีการเปลี่ยนใหม่แล้วหน่วยของ pressure gauge ไม่ตรงกับ daily check นะครับ ให้มีการตรวจสอบแจ้งไปที่ maintenance นะครับ เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานแล้วก็ความถูกต้องนะครับชัวร์ก่อนใช้นะครับ ครับในเรื่องของการใช้พัดลมนะครับ เรามักจะใช้พัดลมประเภทนะครับ เช่นกรณีเราพัดลม แขวนน่ะมันใช้พัดลมตั้งพื้นนะครับ มันอาจจะส่งผลให้เกิดอันตรายได้เนื่องจากว่ารูตะแกรงของพัดลมแขวนน่ะมันมีช่อง ระบายอากาศที่ใหญ่กว่า อาจจะมีร่างกายของเราไปแหย่พัดลมให้เกิดอันตรายได้นะครับ ดังนั้นในการที่เราจะใช้พัดลมครับขอให้ตรวจสอบก่อนว่าถูกประเภทหรือไม่ตัวใช้นะครับ ครับสำหรับ ถังเคมีหรือถังน้ำมันนะครับ เรามักจะมีการลืมปิดหลังการใช้งานนะครับ ในกรณีที่เราลืมปิดหลังการใช้งานเนี่ยมันอาจจะมีสิ่งสกปรกหรือไอระเหยออกจากถังครับทำให้น้ำมันเสื่อมสภาพ หรือ น้ำมันมีสารปนเปื้อนนะครับ ก็คือขอให้ ทุกคนนะครับตรวจสอบการใช้น้ำมันแล้วเนี่ยเราปิดถังน้ำมันด้วยนะครับจงก่อนใช้นะครับ
ส4สร้างมาตรฐานกำหนดแนวทางทำงานแทนกันได้ง่ายต่อการปฏิบัติ จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP ที่ 17 ชัวร์ก่อนใช้ภาค 2 หวังว่าพี่ๆพนักงานจะเช็คมาตรฐานให้ชัวร์ก่อนใช้นะคะ